หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผมวันนี้ครับต้นจากพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับจะพาเพื่อนมาชมรถคันนี้เลย คันนี้เป็นเจ้า WILDTRAK นะครับผมบอกเลยว่าแต่งอย่างสุดเลยนะครับผมสไตล์ออฟโรดนะครับสไตล์ออฟโรดเลย คันนี้นะครับเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะฮะคันนี้แต่งอะไรกันบ้างไปไปชมกันนะครับผม เริ่มที่ด้านบนเลยครับผมฝากระโปรงทรงฟิตนะครับเป็นฝากระโปรงเนี่ยเป็นสกู๊ปชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะเต็มฝากระโปรงเลยนะครับผมเป็นรูปแรดสีแดงนะลูกค้าสั่งทำได้นะผมแรดสีอะไรก็ได้นะ แล้วตัดขอบด้วยสีดำด้านแบบนี้นะฮะเต็มฝากระโปรงเลยมีครีบนี่ครับผมเป็นสกู๊ปแบบนี้นะครับผมแต่งให้สวยงามมากๆสไตล์ออฟโรดเลยนะฮะส่วนถัดลงมานะครับผมเป็นกระจังหน้านะครับผมเป็นกระจังหน้า Raptor วี หก เป็นทรง Raptor วี หก นะฟอนต์ FORD Ford ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยเป็นสีดำด้านตัดด้วยขอบแดงนะฮะเลือกได้ครับ สีเราสามารถเลือกได้แล้วก็มีไฟ mini light สามดวงเป็นไฟหรี่สามดวงนะครับผมสีส้มแบบนี้นะครับผม ตะแกรงนะครับผมนะครับกระจังหน้านะครับผมเป็นรังผึ้งใหญ่ๆแบบนี้เลยนะรับอากาศเข้าห้องเครื่องนะครับผมทำให้เครื่องเราเย็นนะครับผมแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับผมถนอมห้องเครื่องด้วยนะเนี่ยรับอากาศเข้าเต็มๆเลยตัวนี้นะครับถัดลงมาด้านข้างนะครับผมเป็นชุดโคมไฟ แอล อี ดี ทั้งชุดเลยนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าโคมไฟโปรเจคเตอร์ Matrix แอล อี ดี นะฮะเป็นโคมไฟอัจฉริยะนะครับผมก็คือ โคมไฟตัวนี้มันจะสามารถจะเลี้ยวตามการเข้าโค้งได้นะครับผมสูงต่ำเองอัตโนมัติได้นะฮะแล้วก็เปิดปิดออโต้ได้ด้วยนะฮะแล้วก็ใส่กรอบครอบไฟมาด้วยนะครับผมกรอบครอบไฟเนี่ยสีดำด้านนะครับผมทั้งหน้าและหลังเลยให้มันรับเข้ากับตัวกระจังหน้าที่เป็นทรง Raptor วี หก สีดำด้านแบบนี้นะฮะแล้วตัวนี้จะมีไฟ daylight ด้วยนะเป็นรูป C cap แบบนี้ครับผมนะฮะเป็นไฟวิ่งตอนกลางวันนะครับผมไฟ daylight นะฮะตัวนี้ติดตั้งกันชนมาด้วยกันชนของ Hamer นะครับผมรุ่น King Series นะต้องบอกตัวนี้ตัวตัวยอดนิยมเลยนะฮะ King Series ของ Hamer ก็จะมีห่วงลากสีแดงแบบนี้นะฮะนี่ครับจะมีกันแคร้งชิ้นแรกเป็นสีดำแบบนี้นะครับผมกันแคร้งนะแล้วก็ลูกค้าติดเสริมตัวนี้เข้ามาเพิ่มครับผมนะครับเป็นกันแคร้งสีแดงด้านล่างครับผมเป็นเหล็กนะครับก็คือกันตัวหินดีดภายในห้องเครื่องนะครับผมก็คือเพิ่มความปลอดภัยเวลาเราขับทางออฟโรดนะครับผมคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวท็อปนะฮะสี่คูณสี่เพราะฉะนั้นจะมีเซ็นเซอร์หน้ามาให้แล้วเส้นกะระยะนะครับสี่จุดนะครับเซ็นเซอร์หน้าสี่จุดเซ็นเซอร์หลังสี่จุดแล้วก็จะมีกล้องนะครับผมนะครับ กล้องนะครับกล้องหน้ากล้องข้างกล้องท้ายเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาสำหรับตัวท็อปนะครับผมตัวนี้จะมีกล่องเซ็นเซอร์แล้วก็ตัวกล้องเซ็นเซอร์ด้วยนะครับผมไว้สำหรับตัวจับเลนนะ lane keeping เตือนออกนอกเลนนะเวลาเราขับเดินทางไกลนะเตือนออกนอกเลนก็ดีนะเตือนเรื่องการหลับในนะฮะจะมีเขาเรียกว่า blind spot นะเตือนภัยจุดอับจากรถด้านหลังนะตัวนี้จะมี blind spot ให้ด้วยมีระบบเบรกอัตโนมัติทั้งหน้าและหลังเลยนะเผื่อว่าเราเผลอเลยนะขับออกไปเนี่ยแล้วก็เอออาจจะดูโทรศัพท์ดูอะไรเงี้ย ลืมเบรกนะ ข้างหน้าเบรกแล้วเราไม่เบรก มันจะมีตัวเบรก support ให้นะผมช่วยเบรกอัตโนมัติทั้งหน้าและหลังเลยนะฮะ แล้วก็มีตัวจับคนเดินถนนด้วยนะ เรื่องความปลอดภัยหายห่วงสำหรับตัวท็อปรุ่นนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ตัวนี้นะครับใส่แม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วมานะครับผม แล้วก็ติดคิ้วล้อนะครับผม คิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะครับผม เป็นสีดำด้านนะ ลายฟันเฟืองแบบนี้เลยนะ เพราะนั้นจะมีลายฟันเฟืองนะฮะ ลายปักหมุดกับลายเรียบนะฮะ เลือกได้นะครับผม อ่ะ ส่วนแม็กและยางเนี่ยขนาด ยี่สิบ นิ้วครับ เป็นของ Cosmic Tire นะครับผม อันนี้รุ่น Raptor อาร์ ที รุ่นยอดนิยมรุ่นหนึ่งเลยนะ แม็กเนี่ยเป็นแม็กนะครับ เป็นสีดำนะครับ ตัดขอบด้วยสีเงิน แล้วปักหมุดสีเงินแบบนี้นะ เท่ๆเลย ออฟเซ็ตเนี่ยประมาณลบยี่สิบสี่นะครับผมนะฮะ ประมาณลบยี่สิบสี่นะฮะเนี่ยหนึ่งฝ่ามือพอดีเลย ออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่ก็คือลบยี่สิบสี่มิล มันยื่นออกมานะฮะ จากจุดศูนย์กลางเนี่ยครับ ดุมล้อนะฮะ ยื่นออกมา ยี่สิบสี่ มิลประมาณนั้นนะครับผม ส่วนตัวนี้เนี่ยยกความสูงขึ้นอีก สอง นิ้วนะฮะ ใส่ปีกนกปรับองศามา ใส่ปีกนกไม่พอนะครับ เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงด้วย เดี๋ยวตาตากล้องมานี้ครับผม เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงนะ แล้วก็เปลี่ยนนี่ครับโช้คอัพ monotube นะฮะ เป็นโช้คอัพ สองจุดศูนย์ monotube แล้วก็ใส่ตัวนี้ครับผม sub tank ปรับแปดระดับมาด้วย คือจัดเต็ม full option เต็มคาราเบลเลยทีเดียวนะครับผม เราสามารถจะปรับความเรียกว่าความนุ่มนวลหรือปรับความกระด้างเองได้เพียงแค่ปลายนิ้วเราหมุนนะฮะแปดระดับเลยทีเดียวนะฮะ
ทวนต่อครับผม
โอเค ตัวนี้เป็น bi-turbo นะครับ เป็นเทอร์โบสองลูกนะ bi-turbo มีลูกเล็กกับลูกใหญ่นะครับผม ก็คือลูกเล็กเนี่ยทำงานในรอบต่ำถึงรอบสูง เอ้ยรอบต่ำถึงรอบกลางนะ ส่วนลูกใหญ่จะทำงานรอบกลางถึงรอบสูงผมแบ่งการทำงานกัน เพราะนั้นการขับขี่อัตราเร่งต่างๆ smooth แน่นอน แล้วก็ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม มาในเกียร์อัตโนมัติ สิบ speed เลยนะอ่าตัวนี้กระจกปรับพับไฟฟ้าครับผม มีกล้องให้แล้ว มีตัวเวลาเราเปิดเปิดรถเนี่ยจะมีไฟ แอล อี ดี ส่องพื้นให้แล้วนะครับผมเพิ่มความปลอดภัยเวลาเราเดินทางไกลนะครับผมเวลาเดินทางที่มืดๆนะฮะโอเค ตัวนี้ใส่เบ้ารองมือจับกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้ว ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้ว ตรงมือจับเนี่ยเป็น keyless entry นะ มีกุญแจเสียบมือเข้าไปเปิดประตูรถได้เลยนะฮะตัวนี้นะฮะส่วนตัวนี้ครับผมติดบันไดเพิ่มเข้ามาครับผมบันไดเก่าไม่เอาเอาบันไดชิ้นใหม่เข้ามาของ Hamer เช่นกันครับตัวนี้จะมีไฟด้วยนะเห็นไหม แอล อี ดี นะตรงนี้ไฟ แอล อี ดี เห็นไหมก็คือเพิ่มความปลอดภัยเวลาจอดรถที่มืดๆนะกดเปิดปุ๊บไฟส่องสว่างนะฮะเดินมาอย่างปลอดภัยเลย ชุดของ Hamer ชุดนี้บอกเลยว่าบันไดชุดนี้สวยนะ แล้วก็จะมีตัวกันลื่นให้เรียบร้อยเลยนะฮะสวยงามแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะฮะสไตล์ออฟโรดส่วนด้านบนนะครับผมติดเขาเรียกว่า rack หลังคามาแล้วนะครับผมนะครับเป็นชุด แอล อี ดี นะ rack หลังคา solar roof ของ Hamer เช่นกันนะผมมีชุดไฟหน้า ไฟหน้าเนี่ยเป็นราว แอล อี ดี นั่นฮะเป็นราวเลยฮะชุด แอล อี ดี นะด้านข้างก็มีนะฮะเวลาเปิดใช้งานจริงเนี่ยต้นเปิดให้ดูนะว่าใช้งานแล้วเป็นยังไง อ่ะมาเปิดให้ดูเลยมีรีโมทด้วยนะอ่ะ กดรีโมทนะ นี่เปิดเดี๋ยวกระพริบก็ได้นะนี่นะฮะตามจังหวะได้หมดนะครับผมหรือจะเปิดค้างเลยก็ได้เหมาะสำหรับสายที่เรียกว่าแคมปิ้งสายลุยป่านะครับผมต้องการหรือว่าเข้าถิ่นทุรกันดารที่มืดๆอย่างเงี้ยเปิดตรงเนี้ยบอกเลยสว่างมากๆเลยนะฮะแล้วก็สามารถวางสัมภาระด้านบนเนี่ยได้เป็นร้อยกิโลเลยทีเดียวนะครับผมโอเคมาด้านข้างครับบอกเลยว่าสติกเกอร์ตัวเนี้ยเป็นลายเจ้าเสือเขี้ยวดาบนะครับผมบอกเลยว่าเขี้ยวใหญ่มากนะฮะเป็นลายสติกเกอร์ที่แบบ สวยจริงๆนะบอกเลยว่าตั้งแต่ข้างหน้ามาแล้วครับผมกระโปรงจนมาถึงตรงกลางถึงด้านท้ายนะเป็นเสือเขี้ยวดาบแล้วก็จะมีลายเข็มทิศกับภูเขามาให้เรียบร้อยเลยนะครับผมบอกว่า detail งานเนี่ยสวยจริงๆนะครับผมแล้วก็เป็นลายที่ได้รับความนิยมมากๆเหมือนกันนะสำหรับลายเสือเขี้ยวดาบนะครับผมโอเคมาดูด้านด้านหลังกันครับผมด้านหลังเนี่ยติด roll bar ทรงแขนยาวมานะครับผมเนี่ยครับ roll bar ทรงแขนยาวของ Hamer เช่นกันนะครับผมอันนี้มีไฟเบรกดวงที่สามนะแล้วก็จะมีไฟเขาเรียกไฟอะไรนะ เนี่ยไฟที่ตาด้วยนะเวลาเราเปิดรถเนี่ยไฟที่สัญลักษณ์ตรง Hamer นะครับผมยี่ห้อ Hamer ก็จะติดขึ้นมาด้วยนะฮะไฟเบรกก็มีแล้วเรียบร้อยนะฮะด้านท้ายใส่กรอบครอบไฟมาแล้วนะฮะด้านท้ายเนี่ยไฟไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมนะฮะแล้วก็จะมี blind spot มีตัวถอยหลังออกจากซองอ่ะจะมีเตือนรถจากด้านหลังด้วยนะหรือเวลาเราเข้าปั๊มอ่ะนะเอาหน้าเข้าซองใช่ไหมแล้วเราถอยหลังออกมาเนี่ยมีรถวิ่งมาซ้ายขวาระบบมันจะเตือนด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยหายห่วงนะอ่าตัวนี้ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงครับผมนะครับผ่อนแรงนะครับผ่อนแรงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะยกมือเดียวได้สบายๆเลยนะฮะเนี่ยฝาท้ายผ่อนแรงติด liner ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นของฟอร์ดของแท้เลยนะครับฝาท้ายผ่อนแรงจะมีปลั๊กครับผมเนี่ยครับผม นี่มีปลั๊กไฟนะปลั๊กสามตานะครับผมแล้วก็ปลั๊กตัวเสียบตัวนี้นะสามอ่าสี่ร้อยวัตต์นะครับผมสองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์นะครับใช้งานได้จริงนะครับผมสำหรับสายแคมปิ้งนะครับผมใช้งานได้อย่างสบายเลยนะฮะฝาท้ายผ่อนแรงนะติดฝาท้ายผ่อนแรงแล้วกาบฝาท้ายนี่แบบนี้สวยๆเลยนะเป็นสีดำด้านนะตัวหนังสือ Ford ตัดขอบแดงนะฮะแล้วก็ตัวอักษรคำว่า Ranger เป็นตัวนูนนะฮะอะคริลิกตัวนูนแบบนี้เท่ๆเลยนะฮะสุดท้ายตัวนี้ครับผมกันชนท้ายนะกันชนท้ายเนี่ยเป็นกันชนท้ายเป็นรุ่นของ Hamer รุ่น Nova Series นะฮะตัวนี้นะฮะมีห่วงโอเมก้านะผมลากจูงได้ถึง สามจุดห้า ตัน ไฟถอยนะครับผมเป็น แอล อี ดี ฝั่งละหกดวงสว่างมากๆนะฮะแล้วก็ตัวนี้ติดลูกค้าติดเสริมเพิ่มเข้ามาก็คือตัวปากนกแก้วตัวนี้นะผมนะบอลลากกันนะครับผมไว้ลากจูงนะลากได้จริงนะที่บอกเลยแข็งแรงมากๆเลยนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวปลั๊กต่างๆไว้สำหรับจะเสริมต่อได้ตัวนี้โอเคมากๆเลยตัวนี้ครับสำหรับ Wildtrak เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า ดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะ จะไม่เหมือนตัวอื่นนะตัวอื่นจะเป็นหน้าดิสหลังดัมใช่ไหมสำหรับกระบะแต่ Wildtrak เนี่ยจะเป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยส่วนเบาะเดี๋ยวต้นพาดูเบาะข้างในอีกนิดนึงมาดูเบาะข้างในอีกนิดนึง เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมปรับได้แปดทิศทางนะเดินหน้าถอยหลังเนี่ยฮะ เดินหน้าได้เห็นไหมถอยหลังได้ใช่ไหมสูงต่ำก็กดดันขึ้นดันลงนะเอนแล้วตัวนี้เป็นตัวดุลหลัง ทั้งหมดแปดทิศทางนะฮะแล้วก็เป็นเบาะหนังจากโรงงานและเบาะหนัง เดินตะเข็บส้มนะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังเดินตะเข็บส้มกันเป็นพวงมาลัย e-part พวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมี multifunction ที่พวงมาลัยนะนี่จะมีเขาเรียก Cruise Control ตั้งความเร็วรถได้และเป็นแบบ Adaptive Cruise Control ด้วยคือสามารถจะวิ่งตามรถคันข้างหน้าได้คันหน้าเบรกเราเบรกคันหน้าวิ่งเราวิ่งต่อวิ่งตามกันนะฮะแล้วก็ปรับระยะได้ด้วยสี่ระดับเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เป็นระบบ Stop and Go ถึงหยุดนิ่งเลยเบรกหยุดนิ่งเราหยุดนิ่งตามคันหน้าวิ่งต่อเราวิ่งต่อเลยนะฮะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์เล่นเป็นโหมด manual ได้นะฮะนะฮะเกียร์สิบ speed นะฮะแล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะ นี่โหมดขับเคลื่อนสี่ล้อเห็นไหมเนี่ยจะหมุนตรงนี้หรือกดตรงนี้ทางลัดเลยก็ได้นะฮะคือข้างในเนี่ยบอกเลยหรูหราสวยงามมากหน้าจอหน้าจอกลางเนี่ยใหญ่ถึง สิบสอง นิ้วเลยทีเดียวนะฮะ สิบสอง นิ้วเลยทีเดียว เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay มาครบหมดนะฮะ Airbag เจ็ด จุดนะ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบป้องกันการพลิกคว่ำมาหมดในรุ่นสำหรับ WILDTRAK ตัวนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับผมอยากออกรถเท่ๆ รถมีคุณภาพดีๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็แต่งเท่ๆแบบนี้นะครับผมต้องติดต่อได้เลยนะครับที่ Ford Ford โปรดีบายป่าต้นครับต้นอยู่ที่ Ford พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผมยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ